ครับผมแล้วก็ ดูแลระบบโคนให้แห้งแล้งนะครับเนาะก็จะทำให้พุ่นละครับเอาจนใบเหี่ยวนะครับเนาะออกสีเหลืองๆพุ่นละครับผมนะครับเนาะหวังว่าฝนคงบ่ตกมาตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่าเอามาเอาดอกช่วงหน้าฝนนะครับเนาะก็เห็นบ่ครับผม เอาก็ใส่สารเคมีกำจัดวัชพืชออกไปอากาศมันเป็นแบบนี้ไหมครับผมเป็นอึมครึมทั้งวันเลยนะครับเนาะก็น่าใจหายอยู่ครับกลัวฝนตกลงมานะครับเนาะเราจะทำตรงนี้ได้บ่ดีพอครับผมก็เอามาให้นะครับเนาะหวังว่าฝนคงบ่ตกมาตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่าเอามาเอาดอกช่วงหน้าฝนนะครับเนาะก็เห็นบ่ครับผม เอาก็ใส่สารเคมีกำจัดวัชพืชออกไปเออหรือใบจะเหลืองครับผม เหลืองหรือเฉาเนาะเกิดความสักฝนจะเข่านะครับเนาะก็ ขอให้อีกสัก ได้จากอีกอาทิตย์หนึ่งครับผมให้ได้จากสองอาทิตย์ถ้ายังขี่ไล่นะครับเนาะก็รอให้อันนี้ฮะก็เป็นใจเลยครับผมสถานการณ์ดีนะครับเนาะหลังจากเขาทำปัดโคนช่วงนี้นะครับเนาะก็ บรรยากาศก็โอเคมากๆเลยครับผมก็เลย อ่ารู้สึกว่าจะ ดีมากๆเลยหาฝนมานะครับเนาะแต่หาฝนมาผ่านไปครับผมหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหลังจากปัดโคนครับผมอ่าตอนนี้นะครับอากาศทุเรียนเฮากะ อ่า ใบเข้มข้นเต็มที่ครับผมก็เป็นครับผมตัวนี้นะครับเนาะหลังเฮาจากปัดโคนไปได้หนึ่งอาทิตย์ครับผมก็เป็นแบบนี้แหละครับผมให้สารไปลงรับแล้วครับผมอ่าเริ่มจะใบเริ่มจะเหลืองแล้วครับผม ใบเริ่มจะเหลืองแล้วหลังฝนจะเข่านะครับเนาะก็ ขอให้อีกสัก ได้จากอีกอาทิตย์หนึ่งครับผมให้ได้จากสองอาทิตย์ถ้ายังขี่ไล่นะครับเนาะก็รอให้อันนี้ฮะก็เป็นใจเลยครับผมฐานะเป็นครับผมตัวนี้นะครับเนาะหลังเฮาจากปัดโคนไปได้หนึ่งอาทิตย์ครับผมก็เป็นแบบนี้แหละครับผมให้สารไปเข้ากว่าอ่ะจะหาวิธีแก้ไขอีกแบบนึงนะครับเนาะไปเรื่อยๆครับผมระบบรากระบบโคนของเพิ่นครับผมตัวนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็น อ่า หลุมรับแร้นะครับเนาะผมตัวนี้ครับนี่หลุมรับแร้ครับผม ก็เอาบรรยากาศช่วงนี้ไม่เบิ้งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมและเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตอ่า เรื่องทำดอกที่ผ่านไปครับผมหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหลังจากปัดโคนครับผมอ่าตอนนี้นะครับอากาศทุเรียนเฮากะ อ่า ใบเข้มข้นเต็มที่ครับผมกะฝนจะเข่านะครับเนาะกะ ขอให้อีกสักอ่าได้จากอีกอาทิตย์หนึ่งครับผมให้ได้จากสองอาทิตย์ถ้ายังขี่ไล่นะครับเนาะก็รอให้อันนี้ฮะก็เป็นใจเลยครับผมฐานะที่เรียบร้อยแล้วครับผมใบกะแก้เข้มดีนะครับเนาะอาจจะบ่แน่นหนาเท่าใดนะครับเนาะเพราะว่าปีที่แล้วที่ผ่านมากะบ่ได้เต็มที่ปานใดครับผมปีนี้เฮากะจัดอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะอากาศมันเป็นแบบนี้ไหมครับผมเป็นอึมครึมทั้งวันเลยนะครับเนาะกะน่าใจหายอยู่ครับกลัวฝนตกลงมานะครับเนาะเฮาจะอ่าทำตรงนี้ได้บ่ดีพอครับผมก็เอามาให้ใบครับผมแล้วก็ ดูแลระบบโคนให้แห้งแล้งนะครับเนาะก็จะทำให้พุ่นละครับเอาจนใบเหี่ยวนะครับเนาะออกสีเหลืองๆพุ่นละครับผมเข้ากว่าอ่ะจะหาวิธีแก้ไขอีกแบบนึงนะครับเนาะไปเรื่อยๆครับผมระบบรากระบบโคนของเพิ่นครับผมตรงนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอ่า หลงลับแลนะครับเนาะพัดเหี่ยวเหี่ยวเฉาๆนะครับเนาะช่วงเช้าๆอ่า เช้าๆไปถึงสิบโมงเช้านะครับเนาะให้ยอดมันเฉาพุ่นละครับผมเขาก็ค่อยจะให้น้ำนะครับตั้งแต่ช่วงนี้อ่าบัดเนาะก็อ่าเบิ่งระระบบโคนมันนะครับเนาะ ครับนี่ก็หัวมันสำปะหลังผมดึงออกนะครับเนาะมันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเนาะผมมาอ่าท่อแตกครับผมแต่อากาศมันเป็นแบบนี้ไหมครับผมเป็นอึมครึมทั้งวันเลยนะครับเนาะกะน่าใจหายอยู่ครับกลัวฝนตกลงมานะครับเนาะเขาจะอ่าทำตรงนี้ได้บ่ดีพอครับผมก็เอามาให้บริการดีนะครับเนาะหลังจากเขาทำปัดโคนช่วงนี้นะครับแล้วก็ บรรยากาศก็โอเคมากๆเลยครับผมก็เลย อ่ารู้สึกว่าจะ ดีมากๆเลยหาฝนมานะครับแต่หาฝนมาแล้วครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ เราขึ้นนะครับเราถึงจะให้น้ำตอนนี้เขากับภาวนาขออย่าให้ฝนมาด้วยครับเด้อแต่ฟ้าปิดอึมครึมเหลือเกินนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะกับดูพยากรณ์อากาศก็ดูน่าจะที่ผ่านไปครับผมหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหลังจากปัดโคนครับผมอ่าตอนนี้นะครับอากาศทุเรียนเฮากะ อ่า ใบเข้มข้นเต็มที่ครับผมกะเอาขึ้นนะครับเราถึงจะให้น้ำตอนนี้เขากับภาวนาขออย่าให้ฝนมาด้วยครับเด้อแต่ฟ้าปิดอึมครึมเหลือเกินนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะกับดูพยากรณ์อากาศก็ดูน่าจะหลงลับแล้วครับผมเริ่มจะใบเริ่มจะเหลืองแล้วครับผม ใบเริ่มจะเหลืองแล้วหลังออดกะ โบมาแล้วเด้อครับผมเตรียมตัวที่จะแทง อ่าออกตาดอกนะครับเนาะแล้วก็ ล้อฝนฝนบ่แม่นล้อฝนครับล้อบ่ให้ฝนตกมานะครับอากาศมันเป็นแบบนี้ไหมครับผมเป็นอึมครึมทั้งวันเลยนะครับเนาะกะน่าใจหายอยู่ครับกลัวฝนตกลงมานะครับเนาะเขาจะอ่าทำตรงนี้ได้บ่ดีพอครับผมก็เอามาให้ผ่านไปครับผมหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหลังจากปัดโคนครับผมอ่าตอนนี้นะครับอากาศทุเรียนเฮากะ อ่า ใบเข้มข้นเต็มที่ครับผมกะ ครับผมหลังจากเขา ให้สารไปเรียบร้อยนะครับเนาะเขากับปัดโคนครับผมตรงนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับผมกะ อ่าให้เบิ้งนะครับเนาะหลังจากได้หนึ่งอาทิตย์เราขึ้นนะครับเราถึงจะให้น้ำตอนนี้เขากับภาวนาขออย่าให้ฝนมาด้วยครับเด้อแต่ฟ้าปิดอึมครึมเหลือเกินนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะกับดูพยากรณ์อากาศก็ดูน่าจะเนาะกับอ่าเบิ้งระระบบโคนมันนะครับเนาะ นี่ก็หัวมันสำปะหลังผมดึงออกนะครับเนาะมันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเนาะผมมาอ่าท่อแตกครับผมจะตกนะครับเนาะเพราะว่าเขารดงดน้ำนะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะเรางดน้ำทุเรียนนะครับเนาะ เขาก็กำลังจะเอาดอกเขาก็งดน้ำนะครับเนาะเพื่อจะให้ทุเรียนเกิดผมตัวนี้ครับนี่หลงลับแลครับผม ก็เอาบรรยากาศช่วงนี้ไม่เบิ้งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมและเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตอ่า เรื่องทำดอกกะ โบมาแล้วเด้อครับผมเตรียมตัวที่จะแทง อ่าออกตาดอกนะครับเนาะแล้วก็ ล้อฝนฝนบ่แม่นล้อฝนครับล้อบ่ให้ฝนตกมานะครับเนาะก็อ่าเบิ่งระระบบโคนมันนะครับเนาะ นี่ก็หัวมันสำปะหลังผมดึงออกแล้วครับเนาะมันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเนาะผมมาอ่าท่อแตกครับผมจะนอดกะ โบมาแล้วเด้ครับผมเตรียมตัวที่จะแทง อ่าออกตาดอกนะครับเนาะแล้วก็ รอฝนฝนบ่แม่นรอฝนครับรอบ่ให้ฝนตกมานะครับที่เรียบร้อยแล้วครับผมใบกะแกเข้มดีนะครับเนาะอาจจะบ่แน่นหนาเท่าใดนะครับเนาะเพราะว่าปีที่แล้วที่ผ่านมากะบ่ได้เต็มที่ปานใดครับผมปีนี้เฮากะจัดอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะยกอะไรครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ หลงรับแล้วครับผมเริ่มจะใบเริ่มจะเหลืองแล้วครับผม ใบเริ่มจะเหลืองแล้วหลังเนาะก็อ่าเบิ่งระระบบโคนมันนะครับเนาะ นี่ก็หัวมันสำปะหลังผมดึงออกแล้วครับเนาะมันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเนาะผมมาอ่าท่อแตกครับผม ฝนจะเข่านะครับเนาะก็ ขอให้อีกสักอ่าได้จากอีกอาทิตย์หนึ่งครับผมให้ได้จากสองอาทิตย์ถ้ายังกี่ไร่นะครับเนาะก็รอให้อันนี้ฮะก็เป็นใจเลยครับผมฐานะจากเฮาอดน้ำไปครับผมช่วงนี้น้องงดน้ำนะครับเนาะใบก็เริ่มจะร่วงครับผมร่วงลงมาใบเริ่มจะร่วงเหลืองแล้วครับผมแต่ว่ากันยังบ่ทันโอเคเถอะนะครับเนาะกันยังบ่ทันโอเคเถอะอากาศมันเป็นแบบนี้ไหมครับผมเป็นอึมครึมทั้งวันเลยนะครับเนาะกะน่าใจหายอยู่ครับกลัวฝนตกลงมานะครับเนาะเฮาจะอ่าทำตรงนี้ได้บ่ดีพอครับผมก็เอามาให้บ่เครียดครับผม เอาปัดโคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เลย รอไปนะครับเนาะหวังว่าฝนคงบ่ตกมาตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่าเฮามาเอาดอกช่วงหน้าฝนนะครับเนาะก็เห็นบ่ครับผม เอาก็ใส่สารเคมีกำจัดวัชพืชออกไปเข้ากว่าอ่าจะหาวิธีแก้ไขอีกแบบนึงนะครับเนาะไปเรื่อยๆครับผมระบบรากระบบโคนของเพิ่นครับผมตรงนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็น อ่า หลุมรับแร้นะครับเนาะผ่านผ่านไปครับผมหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปหลังจากปัดโคนครับผมอ่าตอนนี้นะครับอากาศทุเรียนเฮากะ อ่า ใบเข้มข้นเต็มที่ครับผม การดีนะครับเนาะหลังจากเขาทำปัดโคนช่วงนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศก็โอเคมากๆเลยครับผมก็เลย อ่ารู้สึกว่าจะ ดีมากๆเลยหาฝนมานะครับเนาะแต่หาฝนมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมใบก็แกเข้มดีนะครับเนาะอาจจะบ่แน่นหนาเท่าใดนะครับเนาะเพราะว่าปีที่แล้วที่ผ่านมาก็บ่ได้เต็มที่ปานใดครับผมปีนี้เฮาก็ จัดอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะยกฝนจะเข่านะครับเนาะก็ ขอให้อีกสักอ่าได้จากอีกอาทิตย์หนึ่งครับผมให้ได้จากสองอาทิตย์ถ้ายังกี่ไร่นะครับเนาะก็รอให้อันนี้ฮะก็เป็นใจเลยครับผมฐานะไก่ครับผมแล้วก็ ดูแลระบบโคนให้แห้งแล้งนะครับเนาะก็ จะทำให้พุ่นละครับเอาจนใบเหี่ยวนะครับเนาะออกสีเหลืองๆพุ่นละครับผมเอาขึ้นนะครับเนาะเฮาถึงจะให้น้ำตอนนี้เฮากับภาวนาขออย่าให้ฝนมาด้วยครับเด้อแต่ฟ้าปิดอึมครึมเหลือเกินนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะกับดูพยากรณ์อากาศก็ดูน่าจะนะครับเบิ่งบรรยากาศของลำต้นนะครับเนาะให้มันเฉานะครับเนาะให้ยอดตกครับผมตรงนี้นะครับเนาะเฮาก็จะอัดน้ำเพิ่น ครับเรารอเพิ่นไปนะครับเนาะเฮาจะเปิดตาดอกเพิ่นครับนะครับเนาะหวังว่าฝนคงบ่ตกมาตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่าเฮามาเอาดอกช่วงหน้าฝนนะครับเนาะก็เห็นบ่ครับผม เฮาก็ใส่ สารเคมีกำจัดวัชพืชออกเปล่าขึ้นนะครับเราถึงจะให้น้ำตอนนี้เขากับภาวนาขออย่าให้ฝนมาด้วยครับเด้อแต่ฟ้าปิดอึมครึมเหลือเกินนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะกับดูพยากรณ์อากาศก็ดูน่าจะอากาศมันเป็นแบบนี้ไหมครับผมเป็นอึมครึมทั้งวันเลยนะครับเนาะกะน่าใจหายอยู่ครับกลัวฝนตกลงมานะครับเนาะเขาจะทำตรงนี้ได้บดีพอครับผมจะเอามาให้จากเขาอดน้ำไปครับผมช่วงนี้น้องงดน้ำนะครับเนาะใบก็เริ่มจะร่วงครับผมร่วงลงมาใบเริ่มจะร่วงเหลืองแล้วครับผมแต่ว่ากันยังบ่ทันโอเคเถอะนะครับเนาะกันยังบ่ทันโอเคเถอะครับผมแล้วก็ ดูแลระบบโคนให้แห้งแล้งนะครับเนาะก็จะทำให้พุ่นละครับเอาจนใบเหี่ยวนะครับเนาะออกสีเหลืองๆพุ่นละครับผมเลยมาทำตรงนี้นะครับเนาะก็นี่แหละครับผม นะครับผมระบบรากระบบโคนเพิ่นนะครับเนาะหลังจากเราปัดโคนไปเป็นที่เรียบร้อยเราต้องงดน้ำนะครับต้องงดน้ำไปจนกลัวยอดดูดีนะครับเนาะแต่บรรยากาศมันบ่เป็นใจครับผมตรงนี้นะครับเนาะบรรยากาศเริ่มฟ้าอึมครึมครับผมตอนนี้นะครับเนาะก็ อยากให้อ่าฝนอย่าเพิ่งตกนะครับเนาะภาวนาอย่าอยากฝนจะเข้านะครับเนาะก็ ขอให้อีกสัก ได้จากอีกอาทิตย์หนึ่งครับผมให้ได้จากสองอาทิตย์ถ้ายังกี่ไร่นะครับเนาะก็รอให้อันนี้ฮะก็เป็นใจเลยครับผมฐานะจากเขาอดน้ำไปครับผมช่วงนี้น้องงดน้ำนะครับเนาะใบก็เริ่มจะร่วงครับผมร่วงลงมาใบเริ่มจะร่วงเหลืองแล้วครับผมแต่ว่ากันยังบ่ทันโอเคเถอะนะครับเนาะกันยังบ่ทันโอเคเถอะครับผมแล้วก็ ดูแลระบบโคนให้แห้งแล้งนะครับเนาะก็จะทำให้พุ่นละครับเอาจนใบเหี่ยวนะครับเนาะออกสีเหลือง